ขอเตือนภัยมิจฉาชีพระบาดหนักปลอมแปลงเหรียญ สิบ บาท ปี สามเจ็ด ให้เป็นปี สามสาม เพื่อจะได้มาหลอกขาย ใครมีใครจะซื้อจะขายโปรดเช็คให้ดี ระวังโดนหลอก ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปดูไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอ่านคอมเมนต์ช้าหน่อยนะครับผม เพราะว่า ผมไม่ค่อยสะดวกอ่านนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมว่างตอนไหนผมจะอ่านให้ตอบกลับให้นะครับผม แล้วบางคนถามว่าติดต่อช่องทางไหน Facebook Fanpage ผมสร้างมาเพื่อแบบเอาไว้ตอบกลับแบบจะได้ง่ายๆไงฮะ โอเคไหมครับผม ก็ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแปะไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะฮะ พูดถึงเหรียญ สิบ บาทปีพศ สองห้าสามสาม ราคาประมูลตกอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ใช่ไหมฮะ ทำไมถึงมันแพงใช่ไหมครับ ตอนนี้เตือนภัยนะครับผม มิจฉาชีพระบาดหนักเลยนะครับผม เพราะอะไรถึงต้องออกมาพูดนะฮะ ส่งรูปมาขายให้ผมบ้าง ถามผมบ้างอะไรบ้าง พอผมดูเข้าไปดูรูปปุ๊บอะไรปุ๊บ มันไม่ใช่ของแท้นะครับผม มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ก็เอาปีสามเจ็ดมาตักหาง ระวังไว้ด้วยนะครับผม ใครจะซื้อจะขายก็มันผลิตมาแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ มันไม่ได้แบบมีกันทุกคนง่ายๆนะครับผม เพราะว่าราคามันสูงเป็นล้านขนาดนั้นนะใครไม่ไอพวกมิจฉาชีพไอพวกแบบรู้มากทั้งหลายอ่ะ มันก็เอาไปตากเล่นหางเนี่ยฮะ ตัดเลขเจ็ดออก แบบนี้แล้วก็มาส่งขายให้ผม ผมก็บอกไปแล้วว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญ เพราะอะไรถึงได้อยากขายให้ผมใช่ไหมฮะ มีมีอย่างเดียวเลย ของปลอมมันมีเยอะ คนบางคนเดี๋ยวนี้คนเราแบบ ทั้งๆที่เขาก็อธิบายไปแล้วว่าเหรียญแบบไหนมีราคา เหรียญแบบไหนไม่มีราคา เหรียญที่มีราคาแพงมันก็หายากไม่ใช่ไหมหาง่ายๆ เดี๋ยวนี้ช่องปลอมก็มีเยอะ มิจฉาชีพก็มีเยอะ โอ้ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม ผมก็ปวดหัวนะครับ บางอย่างก็รับซื้อแบบแพงเกินจริงมาก มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะทุกคนครับ ทำให้แบบช่องที่เขามารีวิวเขาพูดตรงพูดอะไรก็เสียหายไปด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าผมขอเตือนภัยแค่นั้นนะฮะ ถ้าใครไปเจอเหรียญ สิบ บาทปีสามสามอ่ะ หลงเชื่อไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตากหางหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ขอจะเตือนแค่นี้นะครับผม ก็มันก็ ยังไงอ่ะ มันเช็คง่ายๆเองนะครับ เพราะว่ามัน สามสามกับสามเจ็ดมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมถ้าคนที่ดูเป็นเขาก็รู้อยู่นะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องส่งมาขายผมนะครับ เพราะว่าพอผมเปิดเพจเปิด Facebook นี่ส่งภาพมันเต็มเลยนะครับผมผมมีชั้นมี มีเข้าใจว่ามีแต่ว่ามันเป็นเหรียญปลอมหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะเอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเหรียญมันก็ผลิต มาแค่หนึ่งร้อยเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับว่า จะมีกันทุกคนนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมไม่รับซื้อนะครับผมไอ้พวกเหรียญปลอมทั้งหลายนะครับเหรียญจริงยังผมยังแทบไม่รับซื้อเลยนะครับผมอย่าว่าแต่เหรียญปลอมนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญ สิบบาทปีสามเจ็ดถ้าตัดเลขหางออกเนี่ยมันคล้ายกันมากนะฮะโอเคนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปเพราะว่าช่องผมเป็นช่องรีวิวเหรียญเหรียญที่สะสมไว้เหรียญที่ผมซื้อหมุนเวียนมาตามตลาดทั่วไปนะครับผมก็เอามารีวิวแล้วก็หาความจริงแค่นั้นเองครับไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยนะครับผมถามว่าเรื่องความรู้มีมีมากไหมผมก็อาจจะได้แค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจารย์ ใหญ่ๆร้าน YouTube ใหญ่ๆช่องใหญ่ๆเขาก็มีเยอะนะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าบางอย่าง ผมอาจจะพูดแบบไม่ถูกต้องบ้างผิดบ้างเพราะว่ามือใหม่ครับก็ต้องเข้าใจมือใหม่ใช่ไหมฮะแต่ว่า ช่องนี้เน้นแต่ความจริงนะครับผมเอาเป็นว่า เตือนภัยนะครับผมอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมถามว่าเหรียญที่มีราคาแพงมีอยู่จริงไหมในโลกนี้มีนะฮะ แต่ว่าทุกคนก็คิดดูสิคนมีเป็นสิบสิบล้านคนอย่างเงี้ย มีทุกคนเลยอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่า ใครมีก็แล้วแต่ผมว่ามันมีก็มียากนะครับนอกจากว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับโอเคนะครับผมแล้วต้องระวังแบบพวกประเภทที่แบบรับซื้อแต่ต้องมีค่าประกันเกินมาก่อนนะหนึ่งพันบ้างหนึ่งหมื่นบ้างระวังให้ดีนะครับผมเดี๋ยวนี้ เยอะ รู้ว่าทำแบบรับซื้อเหรียญบ้างอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวนี้ช่อง เอ ไอ เยอะนะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วเริ่มพูดแบบติดๆขัดๆแล้วนะครับผมเหมือนแบบเราไม่ได้พูดแบบเป็นสิบกว่าวันแล้วอะทีนี้ปุ๊บเริ่มไม่ถนัดแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองนะฮะ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีราคา สองพัน สี่พัน จริงหรืออย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะอ๋อบางคนถามว่าติดต่อช่องทางไหนถ้าแลกเปลี่ยนความรู้มาพูดมาคุยได้นะครับผม Facebook Fanpage นะฮะ หรือมาถ่ายส่งรูปมาแบบ แลกเปลี่ยนความรู้กันมาพูดมาคุยกันนะได้นะฮะแต่ว่า ผมรับซื้อให้ไม่ได้นะครับผมที่ผมมันมีเยอะมีเกือบทุกพศเลยนะครับผมที่ไม่มีอย่างเดียวที่ก็ว่าไอ้พวกเหรียญเหรียญแบบราคาเป็นหมื่นอ่ะ อย่างนั้นล่ะถึงจะไม่มีนะฮะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับบางคนก็แบบ ทั้งๆที่เราพูดไปแล้วว่าพอเราไม่รับซื้อให้ก็ด่าเรานะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ